ฉันไม่ได้ถามทำไมต้องมีคนตามล่าเธอ
ทำไมคุณอยู่แถวนี้
ก็แถวนี้ไม่มีบ้านคนไง
แล้วคุณนอนที่ไหนคะ
ฉันมีห้อง ให้อยู่พร้อมกับงาน
ฉันเหนื่อยแล้ว ห้องอยู่ไหนคะ
มาสิจะพาไปดู นี่ห้องนอนเธอ ราตรีสวัสดิ์
Papa Bear, tell me, what do you see? One little girl as deadly as can be. La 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 la.
คุณจะต้องจับเขานะแดน
ผมก็ทำอย่างนั้นไม่ได้นะคุณเมซี่
ทำไมล่ะ
เพราะมันไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับการเอาศพคนตายมาทำให้เป็นหมูนะครับ
มันต้องมีสิ
แล้วผมอยากจะบอกอะไรคุณสักหน่อยคุณเมซี่ ผมดูในกฎหมายแล้ว คนตายแล้วสิทธิในสังคมของเขาก็หมดไปด้วยนะฮะ
ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรมเลยแม้แต่น้อย
แล้วผมจะแวะไปคุยกับแซมปรินีกันแล้วกันนะฮะ
แดน
<laughs> ครับผม
อย่าบอกเขานะว่าเราเป็นคนพูด
อ๋อไม่หรอกครับ